ไปจั่งใดเบิดน้อ ชาวเลี้ยว มือใหม่ หลายเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ยายดีใจคัก มีคนกดถูกใจ ขอบคุณหลายๆ อีหลี พูดจากใจจริงเลยจ้า ดีใจหลายๆ อีหลี เข้ามาผู้หนึ่งก็ดีใจ ดีกว่าบ่เห็นมีจัก โอ้ย เป็นกำลังใจ ยายดีใจคัก มีคนเขามาจอบเบิ่งอยู่เด้ <laughs> จ้าเด้อ กดถูกใจ ขอบคุณเลย กรุงเทพฯ ฝนตกบ่จ้า กรุงเทพฯ ภาคอีสานฝนตกบ่ ดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาทักทายกันจ้า มาคุยกันหน่อยจ้า มา มา เข้ามาทักทายคุยกันเร็ว ม่วนๆ สิได้ไปย่างตลาดแล้ว ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วเด้ ฝนหยุดแล้ว ลาไปรับเด็กน้อยนักเรียนแล้วจ้า ขอเวลาครึ่งชั่วโมง บาย หลายเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ยายดีใจคัก มีคนกดถูกใจ เอ้ย มาจ้ามา ให้กำลังใจ ปรึกษากันจักหน่อย มาจ้า มา มาคุยกัน ยามมื้อแลงสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ ยามมื้อแลง 4 โมง 5 โมงก็บ่ว่าง มาทักทายยายแหน่เร็ว ยายตามล่าหาเพื่อน <laughs> วิวก็ถอยลง ถอยลง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ทายกันจ้า ขอบคุณหลายๆ บ่มีหยังหลายดอก มันบ่มีแนวเฮ็ดมื้อนี้ ภาคตะวันออกนี่ฝนตกทุกมื้อเลยจ้า บาย นี่ <laughs> มาเด้อ มาคุยกันมือใหม่ มาปรึกษากันแหน่ ฝนตก ถ่ายคลิปก็บ่ได้ ไปหาแนวอยากแนวกินก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ทายกันจ้า ขอบคุณหลายๆ บ่มีหยังหลายดอก มันบ่มีแนวเฮ็ดมื้อนี้ ไม่ต้องหัวใจถูกใจก็พอ ยายก็ดีใจหลายแหละจ้า เสียงดังฟังชัดบ่จ้า เป็นจั่งใดทางพุ้น เสียงดังบ่ มาถึงป่านนี้แล้วต้องสู้ไปด้วยกันจ้ะ สู้ๆ เด้อพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อเลย ออกไปไสบ่ได้ มื้อนี้ว่าง มื้อนี้ว่าง คุยกันจ้า มา มา คนสวย คนรูปหล่อเขามาคุยนำยายแหน่จ้า อย่าแอบเบิ่งแต่ จ้า ถ้าบ่ทักทายก็กดถูกใจหน่อยจ้า มาคุยกันจ้า เป็นกำลังใจ มา มา คนสวย คนรูปหล่อ เข้ามาคุยนำยายแหน่จ้า อย่าแอบเบิ่งแต่ ขอบคุณหลายๆ อีหลี พูดจากใจจริงเลยจ้า ดีใจหลายๆ อีหลี เข้ามาผู้หนึ่งก็ดีใจ ดีกว่าบ่เห็นมีจัก สู้ไปด้วยกัน จักสิไปฮอดไสล่ะ <laughs> อิหยังคือมืดเบิดมื้อเลยมื้อนี้ เฮ็ดแนวอยากแนวกินให้ลูกเต้ากินเนาะพี่น้อง บ่มีเวลา ทุ่ม 2 ทุ่มนะก็สิว่าเพิ่นนอนแล้วก็สิเกรงใจเพิ่น ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ กดถูกใจยายดีใจ มาจ้ามา มาคุยกัน เดี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ ผู้ใดมาบ้านยาย ยายตามล่าเลย มาจ้ามา คุยทักทายกันเร็ว ชม มาให้กำลังใจยาย โอ้ย เป็นกำลังใจ ยายดีใจคัก มีคนเขามาจอบเบิ่งอยู่เด้ <laughs> นั่งคุยกันจ้า ทักทายกันมือใหม่